ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารเขตพระนคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี เชิญหิรัญบัฏพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชิระโพธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา และหัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาล ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาพระธรรมโพธิวงศ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญบัฏว่า พระพรหมวชิระโพธิวงศ์ศาสนวิเทศธำรงวรกิจ วินิตศีลาจารคุณ อดุลสังคหธรรมดิลก สาธกธรรมวิจิตร มหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสี สถิตณวัดไทยพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 8 รูป ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ทั้งนี้ด้วยเป็นพระสงฆ์ซึ่งดำรงในสมณคุณมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนา สมควรจะได้เลื่อนอิสริยฐานันดรในสมณศักดิ์สูงขึ้น